สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ทศนิยม เรื่องการเรียงลำดับทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ เรียนจบเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถเรียงลำดับทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งได้อย่างถูกต้อง การเรียงลำดับทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะคะ ทศนิยมที่มากกว่า 2 จำนวนหรือหลายจำนวนนะคะ สามารถนำมาเปรียบเทียบทศนิยมทีละคู่นะคะ แล้ว เรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมาก แล้วแต่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนเข้าใจความหมายของคำว่าการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ พอเปรียบเทียบได้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถอะไรคะ เอาตัวเลขหรือสิ่งของ มาอะไรคะ เรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยได้นะคะ มาดูโจทย์กันนะคะ พิจารณาทศนิยมต่อไปนี้ แล้วเรียงลำดับจากมากไปน้อย ขั้นตอนที่ 1 นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เปรียบเทียบจำนวนหน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะคือเท่าไหร่คะ 0.75 ตัวที่ 2 คือ 11.512 ตัวที่ 3 คือ 2.45 และตัวที่ 4 คือ 7.3 ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อยใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเปรียบเทียบตัวเลขหรือจำนวนนับที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะ ตัวแรกมีค่าเป็น 0 ตัวที่ 2 คือ 11 ตัวที่ 3 คือ 2 ตัวที่ 4 คือ 7 เราสามารถเปรียบเทียบได้แล้วนะคะ ดูแค่จำนวนนับแค่นี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถเปรียบเทียบหรือ นำมาเรียงลำดับได้แล้วนะคะ มากสุดก็คือเป็นอะไรคะ มากสุดก็คือ 11.512 นะคะ เป็นลำดับที่ 1 ใช่ไหมคะ เป็นลำดับที่ 1ตัวที่ 2 ล่ะคะ เป็นอะไรเอ่ย ก็คือ 7.3 นะคะ ตัวที่ 3 ก็คืออะไรคะ ลำดับที่ 3 ก็คือ 2.45 ลำดับที่ 4 คือเท่าไหร่คะ 0.75 เห็นไหมคะ นักเรียนก็สามารถเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้แล้วนะคะ ก็คือ 11.512 แล้วก็อะไรคะ 7.3 แล้วก็อะไรคะ 2.45 แล้วก็อะไรคะ ตัวสุดท้าย 0.75 เห็นไหมคะ มาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ พิจารณาทศนิยมต่อไปนี้นะคะแล้วเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะจากน้อยไปมากเด็กๆดูนะคะ โจทย์ของเราก็คืออะไรคะ 2.85 ตัวที่2ก็คือ 2.83 ตัวที่3ก็คือ 2.8 ตัวที่4ก็คือ 2.885 ใช่ไหมคะขั้นตอนที่1นะคะให้เปรียบเทียบจำนวนนับหน้าจุดทศนิยมก่อนเลยคุณครูขออนุญาตเอามาเขียนเรียงแบบนี้นะคะให้เด็กๆเห็นชัดเจนนะคะ 2.85 เท่าไหร่คะ 2.83 2.8 2.883 นะคะคุณครูจะพยายามเขียนหลักให้ตรงกันนะคะ2เห็นไหมคะ2ทั้ง4ค่านี้ก็คือคะอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น2เท่ากันเปรียบเทียบหรือเรียงลำดับยังไม่ได้นะคะจากนั้นเราไปดูอะไรคะหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่1คือเลข8ใช่ไหมคะเลข8นะคะ เลข8นักเรียนสังเกตนะคะว่าตัวที่1ก็8ตัวที่2 8ตัวที่3 8ตัวที่4 8แล้วเป็นไงคะนักเรียนเปรียบเทียบกันได้ไหมคะก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้ายังเปรียบเทียบไม่ได้ให้นักเรียนไปดูทศนิยมตำแหน่งที่2นะคะไปดูตำแหน่งที่2นะคะ ค่ะ มาดูนะคะตัวแรกเป็น5ตัวที่2เป็น3ตัวที่3มีไหมคะไม่มีนะคะตัวที่4เป็นอะไรคะเป็น8ตัวที่ไม่มีเนี่ยคุณครูขออนุญาตอยากให้เขาเป็น2ตำแหน่งคุณครูต้องเติมอะไรคะลงไปคะเติมอะไรเอ่ย เติม0นะคะเห็นไหมเติม0นะคะคุณครูก็ลองขีดเส้น ทีนี้เปรียบเทียบได้หรือยังเปรียบเทียบกันก่อนนะคะมาดูซิเลขอะไรคะ เลข5เลข3เลข0เลข8ให้มาดูโจทย์นะคะเขาบอกว่าน้อย น้อยจากมากเลขไหนน้อยสุดคะใช่แล้วค่ะเลข0น้อยสุดใช่ไหมคะนักเรียนก็มาร์กไว้นะคะมาร์กไว้เขียนเป็น1ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาสีนี้นะคะ เขียนเป็น1ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นมาดู0ไปแล้ว เราตัดไปแล้วนะคะตัดออกนะ ตัดออกนะคะ มาดูต่อมาเลขอะไรคะ น้อย ลำดับที่2ก็คือ3ใช่ไหมคะแสดงว่าค่านี้เป็นค่าที่2คุณครูก็ตัดออกไปเลยนักเรียนจะได้ไม่หลงนะคะจากนั้นมาดูสิคะ5กับ8เป็นไงคะ5น้อยเป็นลำดับที่3ใช่ไหมคะคุณครูก็ กาทิ้งก่อนเลยนะคะจากนั้นสุดท้ายก็คืออะไรคะ8ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย แล้วให้เด็กๆนำนะคะ หมายเลขเนี้ยที่เราเขียนทศนิยมเนี่ยค่ะมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้เท่าไหร่คะ ค่าที่1ก็คือ 2.8 นะคะ ค่าที่2ก็คือ 2.83 นะคะค่าที่3ก็คือ 2.85 นะคะค่าที่4ก็คืออะไรเอ่ย 2.883 2.883 นะคะเด็กๆงงไหมคะ ไม่งงนะคะ มาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ พิจารณาทศนิยมต่อไปนี้นะคะแล้วเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะจากมากไปน้อย โจทย์ก็คืออะไรคะ 7.8 7.088 7.38 7.83 นะคะขั้นที่1นะคะให้เปรียบเทียบจำนวนนับนะคะหน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะคุณครูขออนุญาตเอามาเขียนเรียงให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนนะคะ 7.8 7.088 7.38 และ 7.83 ใช่ไหมคะ อันดับแรกเรามาดูตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะเป็นเลขอะไรเอ่ย เลข 7 ใช่ไหมคะ 7 เท่ากันทั้ง 4 ค่าเลยนะคะหรือ 4 จำนวนเลยดังนั้นเรายังเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมคะต่อมาเราก็มาดูอะไรคะ หลังจุดทศนิยมอะไรคะ ก็คือตำแหน่งที่1นะคะเราจะมาดูตำแหน่งที่1กันนะคะ ค่ะ ตัวแรกก็คือ8ใช่ไหมคะตัวที่2คือ0ตัวที่3คือ3ตัวที่4ก็คือ8ทีนี้จากโจทย์เขาให้เรียงจากมากไปน้อยมากสุดคืออะไรคะ8 0 3 8มี8อยู่2ตัวใช่ไหมคะแต่เรารู้แล้วว่าอะไรคะ ตัวอะไรคะ0เนี้ยมันต้องน้อยสุดใช่ไหมคะดังนั้นคุณครูจะเขียนตัวเลขไว้ก่อนนะคะเขียนตัวเลขไว้ ให้เป็นลำดับที่4แล้วกันนะคะ4นะคะจากนั้นเราเช็ค0ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมคะเรามาเช็ค3ตัวนี้สิคะ3ตัวนี้ก็คืออะไรคะคุณครูให้เป็นลำดับที่3นะคะ จากนั้นเราจะหาลำดับที่เท่าไหร่คะที่1กับที่2นะคะแต่ นักเรียนดูนะคะตำแหน่งที่1เป็นไงคะ8เท่ากันยังเปรียบเทียบไม่ได้นะคะดังนั้นเราไปทำขั้นตอนที่3กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ สืบเนื่องจาก เมื่อตะกี้นะคะอันนี้คืออะไรคะลำดับที่4ใช่ไหมคะอันนี้คือลำดับที่3ทีนี้เราจะมาดูอันดับที่1กับลำดับที่2นะคะเราจะมาดูตำแหน่งที่อะไรคะตำแหน่งที่2หรือหลักส่วนร้อยใช่ไหมคะมาดูตัวแรกละคะมีไหมมีตัวเลขไหมคะไม่มีแต่เราอยากให้ได้ทศนิยม2ตำแหน่งคุณครูจะเติมอะไรลงไปคะ บทก่อนหน้านี้ทศนิยมที่เท่ากันคุณครูก็เติม0ไปใช่ไหมคะก็มี0นะคะค่านี้เราพิจารณาไปแล้วนะคะคุณครูก็จะหักออกแล้วที่มาดู0กับ3ตรงนี้นะคะ ตัวไหนมากสุดคะตัวนี้ใช่ไหมคะมากสุด ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องรองลงมานะคะ ได้ไหมคะ ได้แล้วนะคะ เด็กๆได้แล้วก็คือเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้เท่าไหร่คะ 7.83 ต่อมาอะไรคะ 7.8 ต่อมา 7.38 และตัวสุดท้ายคือ 7.088 นะคะ เป็นไงคะ พอทำได้ไหมคะ ค่ะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่เท่าไหร่คะ แบบฝึกหัดที่ 7.10 นะคะหน้าที่ 30 นะคะแล้วเราลองมาเฉลยกันนะคะคณิตศาสตร์ฝึกทำเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมไปทบทวนเพิ่มเติมนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ